ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ FORD RANGER นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2002 Wildtrak นะครับ เข้ามาเช็คระบบแอร์นะครับ ตัวนี้ ก็แอร์ไม่เย็นเลยนะครับ ผมก็ตรวจเช็คดูนะครับ เบื้องต้นก็ที่เห็นก็จะมี คอมแอร์นะครับ ล็อกนะครับ นี่นะครับ คอมแอร์ล็อก ละลายเลยนะครับ แล้วก็จะมี จุดนี้รั่ว นะครับ เนี่ยที่เป็นฟองฟองออกนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่มีน้ำยามานะ ผมก็ต้องเช็ครั่วก่อนนะครับ ว่ามันมีจุดไหนรั่วบ้าง โอเค ก็เดี๋ยว ผมต้องรื้อระบบออกมาทั้งหมดเลยนะครับ มาตรวจเช็ค แล้วก็เดี๋ยวเสนอลูกค้าดูนะครับ ว่าจะเอายังไงต่อ เพราะว่าน่าจะเสียหายเยอะอยู่ครับคันนี้ เนี่ยคอมล็อกเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอรื้อก่อนนะครับ โอเคครับ ก็คุยกับลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็สั่งลุยเลยนะครับ ก็คือ ผมก็แจ้งลูกค้าต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบนะครับ เพราะว่าคอมแอร์มันน็อกนะครับ อันนี้เราจะเริ่มจากตู้แอร์ก่อนนะครับ ดูนะครับ สภาพ เละหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับ ดูดฝุ่นให้หมดเลยอ่ะเรามาดูในส่วนของตู้แอร์ที่ผมรื้อออกมานะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ รั่ว นะครับ ชัดเจนเลย ตัว คอยล์เย็นนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนเลย ก็อาจจะสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ คอมแอร์น็อกนะครับ เพราะว่าน้ำมันคอมไหลออกหมด นะครับ นี่ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะรื้อนะครับทีละอย่างครับเพราะว่า เอาจุดที่มันยากๆก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรื่องอะไหล่เดี๋ยวผมจะจัดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะครับอันนี้ ผมก็รื้อออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์ให้หมดแล้วครับ ล้างแผงหม้อน้ำ ให้ใหม่หมดเลยนะครับ พวกท่อน้ำยาอะไรล้างให้ใหม่หมดเลยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น คอมแอร์นะครับที่ถอดออกมา นี่นะครับ เรียบร้อยเลยล็อกไม่หมุนเลย ปกติถ้ามันหมุนตรงนี้จะหมุนได้นะครับ แต่นี่ติดเลยนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่แท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอมแท้เลย นะครับ อันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นคอมแท้เบอร์ตรงเลยนะครับส่วนแผงก็ใช้เป็นแผงใหม่นะครับแต่ว่าของยังไม่มานะครับแล้วเรามาดูตู้นะครับ ตู้ก็จะใช้เป็นตู้แท้แล้วก็ตัววาล์วแท้เลย นะครับอันนี้ ก็จะเป็นวาล์วของแท้เลยนะครับแล้วก็คอเย็นแท้นะครับ เนี่ยครับของ Ford เลยนะครับตัวนี้ ส่วนกรองแอร์นี่ครับอันนี้ก็กรองแอร์ใหม่ แล้วก็พวกกล่องฟองน้ำนะครับนี่เราติดให้ใหม่หมดเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยว ผมประกอบแล้วก็เดี๋ยวติดตั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบความเย็นอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับดูดฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับพวกฝุ่นผมดูดให้ใหม่หมดเลยนะครับสะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู กำลังอัดคอมนะครับ นี่ อันนี้แอร์ตัดอยู่นะครับ การระบายความร้อนดีเลยนะครับไม่ถึง200เลยอันนี้ตัดอยู่ แอร์เย็นตัดดีนะครับ โอเคนะครับ นี่ประกอบเรียบร้อยนะครับลองดูอุณหภูมิที่วัดได้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ5องศานะครับคันนี้หนาวเลยนะครับ เอาดูไอตัว ของเก่านะครับที่เปลี่ยน นี่นะครับ คอมนะครับ อันนี้คอมล็อก เรียบร้อย คอเย็นรั่วนะครับ ตัวนี้วาล์ว นี่ครับวาล์วแล้วก็แผง นะครับ ทั้งชุดเลย ล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ก็ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ก็ร้านอยู่ปากซอยลาดพร้าววังหิน 56 นะครับร้านเชิดชัยเซอร์วิสนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้น่าจะเป็นโฉมปี 16 ถึง 18 นะครับตัวนี้เครื่อง 2002 นะครับ